ฮัลโหล say hi ครับ สวัสดีครับผม ก้าวไปด้วยกัน ต้อง channel สำหรับให้กำลังใจ ของคนทุกคนที่ ล้มแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ วันนี้เรามาอัปเดต หญ้าหวานอิสราเอลกันที่ลงไว้เมื่อ 4 วันก่อน 4-5 วันก่อน สูตรนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่า ขึ้น ถือว่าเป็น 99.5% นะ เพราะว่าท่อน1,300 ท่อนนี่มีตายไปแค่ท่อนเดียว ตายไม่ได้ตายตอนอบนะฮะ ตายตอนอบพอดีอยู่ข้างล่างแล้วมีน้ำไอน้ำมันอยู่ออกมาแล้วก็ดีเน่า สังเกตดูนะฮะ ทุกท่อนที่ลงไว้เนี่ย มีแตกตางอกทุกท่อนซึ่งจริงๆตานี่ก็คือ แตกตั้งแต่ตอนที่ผมอบมาแล้วอะ อบมาแล้วมันก็แตกตา นี่เราก็รอรากเดินแค่นั้นเองอะรากเดิน ดินยังเป็นก้อนอยู่เลยบางทีผมก็เสียบไว้ อันนี้ต้องขอบคุณ ที่เขาส่งมานะเขาใช้ถุงพลาสติกห่อมาก็คือเป็นการอบไปในตัวแล้วผมก็มาปล่อยอบอยู่ที่บ้านอีก3 วัน ก็ อบประมาณ1 อาทิตย์ 5-7 วัน ถ้าใจร้อนลงหน่อยก็อยากเร่งอยากเอารากเอาไว้ก็ลงดินไว้หน่อย แต่ถ้าอยากให้ใบมันออก ดีก็อยู่ประมาณสัก 6-7 วัน คือสัปดาห์นึงเต็มๆผมว่าดีกว่านะสำหรับที่ผมทำอยู่นี่นะ อันนี้นะฮะ สังเกตดูละ จะงอกเกือบ ทุกต้นทุกต้นทุกท่อน ตัวนี้นะ ใครอยากรู้ ว่า ของที่ไหนก็กระซิบถามก็ได้ก็ อย่างที่บอกว่ามีดีก็ย่อมมีเสีย มาทางด้านซ้ายมือของผมนะ นี่อีกเจ้าหนึ่งอันนี้เป็นหญ้าปากช่องหนึ่ง เนเปียปากช่องหนึ่ง ท่อนพันตัวนี้ผมสั่งมา500 ท่อน 500 ท่อน ติดไม่ถึง 30% ถ้า100 ท่อน 30% ก็คือ 30 ท่อน 500 ท่อน ถ้าติดอยู่ที่ไม่ถึง100นี่แสดงว่าไม่ถึงครึ่ง ติดถึง250 คือ 50% ดูฮะดูความห่างฟาร์มที่เขา ขนส่งนี่ส่งมาใส่กล่องมา โล่นๆเลยอ่ะ มาไกล ไปทางโซนทางภาคอีสาน ส่งมาไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้อะไรฮะ ใส่กล่องมาแล้วก็แห้งกว่าจะเดินทางมาถึง ท่อนพันแห้ง แล้วมีราขึ้นดำ ผมมาอบเอาไว้ก็ไม่ทันนะคือท่อนพันธุ์เขาแห้งแล้วอ่ะ มาอบไว้ก็ ติดอยู่ไม่เท่าไหร่ นี่ฮะ ดำเห็นสังเกตดูมันจะดำๆไอ้ที่ดำๆนั่นคือหัวปลายท่อนพันธุ์ฮะติดไม่กี่ต้นฮะเนี่ยแล้วที่เหลือนะแล้วก็โผล่มานี่ อันนี้แต่ก็ใจเย็นนะผมก็คงจะ เหมือนเอามาชำไว้ก่อนเดี๋ยวพอ <coughs> ออกขึ้นเป็นต้นเหมือนหญ้าจักรพรรดิก็จะเอาไป ลงแปลง แต่นี้เขาใส่ถุงมาก็ถือมันเป็นการอบไปในตัวระยะเดินทางก็3 วัน 4 วันพอมาอยู่กับเราก็อบต่อ ไอ้เจ้านี้ก็ดีหน่อยฮะ อันนี้เป็น เนเปียแคะ ก็ติดอยู่ นี่อันนี้ท่อนพัน50 ท่อน ทุยขอโทษนะครับท่อนพัน50 ท่อนนี่ถือว่า เสียไป ไม่ถึง 10% ก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะอันนี้ยาหวานอิสราเอลที่ลงไว้ชุดก่อน ไม่พอฮะไม่พอให้เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลย นี่ผมก็เริ่มขุดแปลงออกไปอีกหน่อย ลงผัก พืชผักสวนครัว แล้วก็กล้วยอันนี้ก็ต้องลงออกไปนี่ฮะอันนี้เป็นหญ้าปากช่องที่บอก นี่ลงถี่แทบจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่บางท่อนเขาก็ยัง อันนี้อยู่นี่ฮะไม่ได้อบไม่ได้อะไร มันจะแห้ง แห้ง นี่ฮะ แห้งไม่มีอะไร มาดูที่หญ้า จักรพรรดิมันผมตัดออกไปก็จะแตกออกมาไม่กี่วันเองนะพอตัวนี้ออกใบแล้วแทงยอดขึ้นมาเราตัด ก็แตกต่อแกะแตกกอไว้ เดี๋ยวก็ตัดออกมาจะแตกกอพอแตกกอขึ้นมาตอนนี้ก็จะย้าย ไปลงเพราะหญ้าพวกนี้สูงก็จะลงไว้ริมเขตที่ปัก นี่ฮะ ครับ ก็เทคนิคอย่างที่บอกว่าพยายามอบให้ใบเขาออกก่อน ใบออกขึ้นมาแล้วก็จะ มันก็จะติดง่ายติดตาง่าย เนี่ย เกือบทุกอันนี้เลย นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปอีกวิธีหนึ่ง วันก่อนที่ทำคลิปไว้ตั้งหากคลิปหนึ่ง ประมาณ2 นาทีนะที่ว่า จะทำการชำการปักชำ ของหญ้าอิสราเอลหญ้าอิสราเอล ข้อดีของเขาคือ ข้อเขาจะเยอะ จริงๆแล้วผมว่าถ้าเลี้ยงไก่หรือ เลี้ยงโค หรือเลี้ยงหมูอ่ะผมว่าใช้หญ้าพวกนี้ดีกว่านะ หญ้าพวกอิสราเอล เนี่ยฮะ นี่ผมหมักไว้ ก็คือเอาต้นพันธุ์มารวมๆมาแล้วก็รดน้ำก็ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวว่าเราดูอีกทีค่อยมา นี่ทีนี่ฮะหญ้า จักรพรรดิ ที่ ชำแล้วก็ตัดเอามาลง ก็ติด คือไงก็ติดเพราะเขาติดอยู่แล้วนะมีรากเดินมี ใบออกมาแล้วอ่ะติดเดี๋ยวก็จะยาวถางตอนนั้นเป็นหญ้าขน ก็ดีฮะเหมาะพื้นที่เหมาะกับการเลี้ยง โคดิเลี้ยงวัว เลี้ยงงัวเลี้ยงวัวแล้วแต่เรียกนะฮะ ทางโซนทางนี้ก็เรียกวัวงัว ก่อนบ้านผมก็เรียกงัวโตขึ้นมาก็เรียกวัวแล้วก็โคเรียกโค อันนี้ก็คือทำ หมักปุ๋ยแล้ว หมักปุ๋ยก็มีสูตรของเราแล้วก็ผมก็ขอพอดอ ต่างๆมาผสมรวมหมักกันเข้าไป นี่บ่อ ลงปลาบึกเอาไว้ นี่ฮะ ช่วงนั้นก็มีเดี๋ยวผมว่าพอดีไปธุระวันนี้ก็ เดี๋ยวจะ กลับมาก็จะถอนเอาหญ้าขึ้น เอาห่านมาปล่อยให้เหยียบหญ้า อ่ะอันนี้หญ้า ปากช่อง หนึ่ง อันนี้หญ้าเนเปียฮะก็รอ ติดไม่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็ตายซะเยอะ ก็เดี๋ยวลองเอามารวมขุดเป็นแปลงยาวไปขึ้นเป็นแนว ก็ถือว่าโอเคชำไปในตัว โอเคนะฮะ ยังไงก็ ก้าวไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะเริ่มต้นมาหาทุกวิธีทางนะฮะที่จะ นี่ผมก็กลับมาเริ่มต้นก็ยังหาทำ อย่างอื่นอาชีพอื่น อาชีพเสริมทุกอย่างมันเสริมกันหมดแหละอาชีพเสริมอาชีพหลักหลักเป็นเสริมเสริมเป็นหลัก เพียงแต่ว่ากำลังใจอย่าท้อถอย สู้กันไปด้วยกันก้าวไปด้วยกัน ครับผม ก็สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ